สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับครูแหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ครูแหวนก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กๆนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมเสริมประสบการณ์นั่นเองค่ะ ในการเล่านิทาน อยากทราบหรือยังเอ่ยว่านิทานที่คุณครูแหวนนำมาเล่าในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าอะไร ก่อนอื่นเลยเรามาดูสื่อตัวละครกันก่อนค่ะ สื่อตัวละครตัวแรกนี่เลยคืออะไรคะเด็กๆ ก็คือภูตจิ๋วนั่นเองค่ะ สื่อตัวที่สองก็คือช่างทำรองเท้าและภรรยาของเขานั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเราทราบสื่อตัวละครแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องตั้งใจรับชมรับฟังกันให้ดีๆนะคะ จะได้ทายชื่อนิทานเรื่องนี้ถูกค่ะเด็กๆ แล้วครูแหวนจะเฉลย ชื่อนิทานท้ายเรื่องนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังเอ่ยที่จะรับชมรับฟังนิทานเรื่องนี้ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ นานมาแล้ว มีช่างทำรองเท้าฝีมือดี อาศัยอยู่กับภรรยาในบ้านเล็กๆ แถวชานเมืองนั่นเอง ทั้งสองเป็นผู้จิตใจดีและเมตตา ทั้งสองคนมีฐานะค่อนข้างยากจน เขาเหลือเพียงสมบัติชิ้นสุดท้าย นั่นก็คือหนังที่จะทำรองเท้าในวันถัดไปนั่นเอง คืนก่อนนอนช่างทำรองเท้าและภรรยาได้ตั้งจิตอธิษฐานขอให้รองเท้าของเขานั้นขายได้ในราคาที่สูงที่จะสามารถนำไปซื้ออาหารและซื้อหนังในการทำรองเท้าคู่ถัดไป เมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นช่างทำรองเท้ารีบเข้าห้องทำงานเพื่อที่จะตัดทำรองเท้า เขาก็ได้ประหลาดใจเมื่อเขาได้เจอรองเท้าบูทคู่งาม และเขาก็ได้พูดขึ้นว่า เอ๊ะ รองเท้าคู่นี้นั้นทำไมสวยงามและประณีตอย่างนี้ ใครนะ ใครช่างมาทำให้ข้า งั้นข้ารีบไปขายที่ตลาดดีกว่า เมื่อช่างทำรองเท้า เห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปขายที่ตลาด เขาได้นำรองเท้าบูทไปขายที่ตลาดนั่นเอง และเขาก็ได้เผอิญเจอกับ ท่านเศรษฐีใจดีผู้หนึ่ง เศรษฐีผู้นี้ได้พอใจกับรองเท้าคู่นี้มาก เขาจึงซื้อรองเท้าบูทคู่นี้ในราคาที่สูง ทำให้ช่างทำรองเท้ามีเงินที่จะซื้ออาหารและซื้อหนังเพื่อทำรองเท้าอีกสองคู่ เมื่อกลับถึงบ้าน ช่างทำรองเท้าได้พูดให้ภรรยาฟังว่าเขาสามารถขายรองเท้าได้ ในราคาที่สูงจึงมีเงินที่จะซื้ออาหารและหนังเพื่อจะจัดทำรองเท้าอีกสองคู่ เช้าวันต่อมาเขาได้รีบเข้าไปในห้องเขาได้พบกับรองเท้าสองคู่ที่มีความงดงามและปาณีตอย่างมากเขาก็ได้ตกใจและประหลาดใจอีกครั้งเอ๊ะใครใครกันมาทำรองเท้าให้ข้าช่างสวยและงดงามจริงๆใครกันใครนะ เมื่อช่างทำรองเท้าเห็นดังนั้นเขาจึงรีบเข้าไปที่ตลาดเพื่อนำรองเท้าทั้งสองคู่ไปขาย ช่างทำรองเท้าสามารถขายรองเท้าทั้งสองคู่ได้ในราคาที่สูงและมากพอที่จะซื้ออาหารและหนังเพื่อมาทำรองเท้าอีกสี่คู่ข่าวการตัดเย็บรองเท้าของช่างทำรองเท้าที่มีฝีมือดีและงดงามได้แพร่กระจายไปทั่วทำให้มีผู้ มาแวะเวียนซื้อรองเท้าของเขาอย่างไม่ขาด ในคืนก่อนวันคริสต์มาส ช่างทำรองเท้ากับภรรยาได้พูดคุยกันถึงผู้ที่มีพระคุณที่ทำรองเท้าให้เขาทำให้เขานั้นได้มีฐานะที่ดีมีอาหารเยอะแยะ เขาจึงได้ตกลงกันว่า เธอเธอเราจะตามหาผู้ที่มีพระคุณที่ทำรองเท้าให้เราดีไหม ภรรยาของเขาจึงพูดว่า ได้งั้นเราไปแอบดูที่ห้องทำงานกันดีกว่าสองสามีภรรยาได้เข้าไปแอบดูที่ห้องทำงานเขารอนานแล้วนานเล่านานแล้วนานเล่าจู่ๆเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนก็ได้พบกับภูตจิ๋วสองตนที่ปีนหน้าต่างขึ้นมา แย่ถึงแล้วเรารีบไปทำรองเท้าให้ตากับยายดีกว่าเมื่อภูตจิ๋วสองตนได้คุยกันเรียบร้อยเขาก็รีบไปทำรองเท้าให้ช่างทำรองเท้าและภรรยาอย่างสวยงามซึ่งช่างทำรองเท้าและภรรยานั้นก็ได้แอบดูอยู่เมื่อภูตจิ๋วสองตนทำรองเท้าได้อย่างเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วรีบวิ่งกระโดดลงหน้าต่างหายไปในทันที เช้าวันรุ่งขึ้นช่างทำรองเท้าและภรรยาก็ได้คุยกันเธอฉันว่าเราน่าจะตอบแทนผู้มีพระคุณนะฉันจะตัดรองเท้าคู่เล็กอย่างสวยงามและตั้งใจเพื่อให้ภูตจิ๋ว ภรรยาของเขาก็ได้พูดขึ้นว่าใช่แล้วฉันจะไปซื้อผ้าที่ดีที่ตลาดมาตัดเสื้อผ้าและหมวกให้ภูตจิ๋วทั้งสองตนเมื่อพูดเสร็จช่างทำรองเท้าและภรรยาได้ไปตลาดและซื้อผ้าที่ดีหนังที่ดีเพื่อจะตัดให้กับภูตจิ๋วเมื่อเขาตัดเสร็จเรียบร้อยเขาได้ไปวางไว้ที่ โต๊ะทำงานของเขาและเขาก็ได้แอบดู เมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนภูจิ๋วก็ได้มาตามเวลา เขาได้มาเจอรองเท้าเสื้อผ้าที่สวยงาม เขาจึงพูดคุยกันว่า เฮ้ย นั่นอะไรน่ะ นั่นอะไร เสื้อผ้า หมวก รองเท้าของใคร สวยงามจริงเลย เล็กๆ เหมือนกับเราเลย เราลองไปดูกันดีกว่า เมื่อภูตจิ๋วพูดจบ เขาได้เดินเข้าไป ลองเสื้อผ้า หมวก พร้อมรองเท้า เขาสามารถใส่ได้อย่างพอดีเลย เย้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 ฉันสามารถใส่รองเท้า เสื้อผ้า และหมวกได้อย่างพอดีเลย ฉันต้องขอบคุณตากับยาย ตากับยายทำให้ฉันมีเสื้อผ้าที่สวย มีหมวกที่ใส่ได้พอดี และรองเท้าคู่นี้ เมื่อภูตจิ๋วได้กล่าว ขอบคุณตากับยาย เขาก็ได้กระโดดหายไปทางหน้าต่าง ภูตจิ๋วร้องเพลงอย่างมีความสุขเดินเข้าไปในป่าค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ช่างทำรองเท้าและภรรยาก็อยู่กันอย่างมีความสุข ด้วยความซื่อสัตย์และการทำงานอย่างสุจริตตั้งใจของเขาทั้งสองคนนั่นเองทำให้เขามีกิจการที่รุ่งเรือง ลูกค้าแวะเวียนมาซื้อรองเท้าอย่างมากมายนั่นเองค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะ ก็สอนให้รู้ว่าการทำความดีนั้นย่อมได้รับผลตอบแทนที่ดีนั่นเองค่ะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ กับนิทานที่ครูแหวนนำมาฝากในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย เอเอเอ ถ่ายชื่อนิทานกันถูกหรือยังคะ ไหนคะ ใครทายถูกนิทานถูก ยกมือขึ้นเลยค่ะ เก่งมากๆเลย นิทานเรื่องนี้ก็มีชื่อเรื่องว่าภูตจิ๋วกับช่างทำรองเท้านั่นเองค่ะ อยู่ที่บ้านนะคะ ก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่คุณครูให้ไปนะคะ เป็นเด็กดี เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ แล้วพบกับครูแหวนได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ครูแหวนต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย